ดีีพ่น้องมาหน่อยคิดดูสุภาพพี่น้องปวดเกิบไปเที่ยวไจะเที่ยวทำอะไดอ่ะจะไปยังบอ๊ะจะไปยังจะไปงานท้่แซ้บูญน่ะตัง

จะกินขาะไอะกินขาวันนี้จีจะขอกบปลาแล้วนั่นคือมีกล่องค่ะมีกล่องเรยนมาไหะเอาได้ยหลานได้ไหน ต้องถากินพี่น้องเพื่อนบุกเปิดหานซ้ำไปหานทางนั้นลบมาอยาแห้งให,ห้เพื่อนเงินนะไปได้ลุงพง่อเม่่นได้นี่ วันนี้แสงดาวกับสีเมื่ออะไรพี่น้องแสงดาวจะขอจบคลิปสถานีนะพี่น้องอย่าลืมเขลล้าไปกดไลค์าากดแชร์กดติดตามเอช่องแสงดาวแสงแนวพี่น้องอามาันนี้ขอกลับขอมาสบายดีสบายดี